แรชฟอร์ดผู้สืบทอดลินิเกอร์แห่งบาร์เซโลนา Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับดิวมาคัสแรชฟอร์ดครับ ด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลครับ มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ แต่ไม่ได้บังคับซื้อ และจะยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลง 30% อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องง้อคนไม่มีใจอย่างนิโก้วิลเลียมครับดิวแรชฟอร์ดเนี่ยก็คงไม่ได้แย่นักครับ แม้มีคนตั้งคำถามว่านิสัยแบบนี้จะรอดไหมคำตอบก็คือน่าจะรอดนะ เพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยคือโรงเรียนดัดสันดานชั้นดีแห่งหนึ่งของโลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้ครับ ใครมีปัญหาบาร์ซ่ารับจบคำนี้ก็คงไม่เกินจริงดูอย่างในดีลของหลุยส์ซัวเรสก็เคยมาแล้วครับแรชฟอร์ดคือแข้งอังกฤษคนแรกหลังจากปี 1986 ที่บาร์เซโลนาเซ็นแกรี่ลินิเกอร์มาจากเอเวอร์ตันครับลินิเกอร์เนี่ยซื้อใจแฟนบอลได้อย่างรวดเร็วครับด้วยผลงานในสนามเนี่ยครับโอ้โหยิงแฮตทริกใส่เรอัลมาดริดเนี่ยก็พอจะชนะใจแฟนบอลได้อยู่แล้วแหละครับแรชฟอร์ดกับลินิเกอร์เนี่ยต่างกันตรงที่สไตล์ครับลินิเกอร์เนี่ยจะเป็นจิ้งจอกในกรอบเขตโทษครับรอเชือดประตูอย่างใจเย็นครับส่วนแรชฟอร์ดมีทั้งทักษะและความว่องไวครับในการทำกินเองได้ และการจบสกอร์เนี่ยคมพอๆกันครับ ก็หวังว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะซื้อใจแฟนบอลบาร์เซโลนาได้เหมือนรุ่นพี่อย่างแกรี่ลินิเกอร์นะครับ